เอาละครับสวัสดีน้องๆหนูๆและท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะครับตอนนี้อยู่ในเกม 9 Childs ST นะครับน้องๆหนูๆเคยดูหนังป่ะหนังสยองขวัญครับ หรือหนังระทึกขวัญนะครับที่เวลาที่เรามีบ้านครับอยู่ในหมู่บ้านครับแล้วก็มีบ้านตรงข้ามเนี่ยที่เป็นบ้านร้างนะครับและอยู่ดีๆบ้านนะครับก็มีเรื่องแปลกเกิดขึ้นครับหรือบางทีอาจจะมีไฟติดเองนะครับมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับ ไป ติดตามดูกันดีกว่านะครับว่าเกมนี้จะระทึกขวัญแค่ไหนนะครับแต่เกมนี้นะครับยังเป็น demo อยู่นะครับไป เขาบอกว่านะครับอามินนะครับเป็นตัวเอกของเรื่องของเรานะครับเป็นเด็กที่อยากรู้อยากเห็นมากนะครับเขากำลังจะอายุ9ขวบนะครับหลังจากผ่านวันเกิดของเขามานะครับเขาเริ่มสังเกตเห็นสิ่งแปลกๆที่เกิดขึ้นนะครับในบ้านร้างฝั่งตรงข้ามในคืนหนึ่งนะครับเมื่อเขาเห็นแสงที่หน้าต่างนะครับในที่สุดเขาก็ตัดสินใจ ไปที่บ้านลึกลับหลังนั้น ช่างกล้านะหนูน้อย กล้าเกิน ไปทำไมเนี่ยโอเคครับไปดูกัน โอ้ บ้านเนี่ยเหรอ แล้ว มืดอย่างนี้ ออกมาตอนคืนด้วย โอ้โหสุดจัด เข้าไปในบ้านครับ หน้าบ้าน มีรั้วไม้ตอกเอาไว้นะครับเข้าไม่ได้ แต่ในบ้านมีแสงไฟเฉย แต่ตามหลักบ้านร้างไม่น่าจะมีถังขยะปะวะแล้วก็ ขยะเยอะขนาดนี้แถม น้ำอะไรเลือดหรือเปล่า มีเสียงแมงวันตอมด้วยนี่ไง มีรั้วเปิดแบบเชื้อเชิญนะครับ เข้ามาแล้ว ภาพและบรรยากาศ มืดมาก มืดเกินไปไหม เข้าไปในบ้านครับ เข้าไม่ได้ ต้องปีนเข้าทางหน้าต่างแน่นอนครับ เสียงก็เงียบเกิน มี เก้าอี้ชิงช้าอยู่หลังบ้านนะครับ มาที่ระเบียงหลังบ้าน เสียงเหมือน ชิงช้ามันไกวเป้าวะ ก็ไม่นะ โอ้สนามเด็กเล่นเลยแบบน่ากลัวสุดๆ ตรงนี้เข้าโอ้ย ประตูหลังบ้านเข้าได้เฉย ให้หาห้องเปิดไฟที่ชั้น2นะครับ แค่ข้างล่าง ก็ไม่อยากจะขึ้นไปแล้วเนี่ย โอ้โหบรรยากาศ ไปทีละห้องกันกว้างเกิน นี่เป็นห้องอาหารนะครับ ภาพสวยนะเนี่ย Object Menu เหรอ บอกให้กดตัว F นะเพื่อเปิดไฟฉายนะครับ แต่เป้าหมายของเราก็คือ ไปห้องที่มีไฟเปิดที่ชั้น2นะครับ แต่ว่าตอนนี้เราก็คงทำอะไรไม่ได้นะครับ เอา ไปก็ไปครับ แต่บ้านน่ากลัวจัดเลยอะ มืดมากด้วย ชั้น2นะครับ เสียงเพลงก็บิ้วเหลือเกิน ชั้น2มันติดนี่ ได้ไปยังไงอะ เสียงเพลงที่ไหน อุ้ย เสียงจากไหนครับ อุ้ย ทีวีเปิดเอง ขนลุกเลยดูอะไรเนี่ย รายการอาหารเหรอ หนังสือเกี่ยวกับอาหารนะครับ ไม่น่าเข้ามาเลยเข้ามาทำไมเนี่ย ออกไหม นี่เป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำ ไม่มีอะไรนะครับ เปิดไม่ได้ประตูนี้ บรรยากาศ ไม่น่าเข้ามาเลย เอา เสียงอะไรวะ อุ๊ย เอ้า เปิดแล้ว นี่ไง อุ้ย เหมือนเชิญชวนเลย มีเขียนด้วยครับ เป็นจดหมายนะครับ โอ้สวัสดีแจ็ค ฉันเป็นแฟนพันธุ์แท้ของคุณมานานมากเลยนะ และฉันก็รักงานของคุณมาก ฉันต้องการ ตุ๊กตานะครับที่แสนพิเศษนะครับ คุณอาตอบกลับด้วย ตุ๊กตาที่แสนพิเศษเหรอ ตุ๊กตาอย่างวะ เปิดไว้ก่อน เปิดไว้ก่อนเผื่อต้องวิ่ง กลับไปชั้น2ครับ นี่อุ้ยห้องซักล้างโอ้โหไม่ชอบเสียงเลยเสียงเปิดประตูว่ะ อันนี้ล็อกครับ ไม่เข้า รูปก็ดูน่ากลัว เด็กในรูปก็ดูน่ากลัว อุ้ยมีกระโหลกด้วย ห้องนี้ล็อกนะครับ อุ้ยบีเขียนกันแล้วอะ เขาบอกว่านะครับวันที่1มิถุนายนนะครับ2015นะครับ ฉันรู้อยู่เสมอว่าเด็กๆครับดึงดูดฉันครับพวกเขามีดีอยู่ในตัว ในบ้านของฉัน และในตัวของฉัน ความดีนี้จะไม่ได้อยู่ตลอดไปนะครับ ในวันที่1สิงหายน2015ครับตอนนี้อยู่ในบ้านของฉัน อะไรอยู่ในบ้าน มันจับเด็กเหรอวะ อุ้ย อะไรเนี่ย ซ่อน อะไรวะ อุ้ยตุ๊กตาน่ากลัวว่ะ เราซ่อนเหรอ ปิดไฟด้วย ยังแต่ว่าต้องให้ซ่อนแน่เลยครับ อะไรอ่ะ หุ่นเด็กนะครับ โทรหาจอนพรุ่งนี้ อะไรอ่ะหุ่นเด็ก ไม่ดีแล้วว่ะ เฮ้ย เสียงใครวะ กลับบ้านเถอะจริงๆ ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วกลับบ้านดีกว่า ผมว่าไม่ นั่นไงห้องเปิดไฟ เข้าไปดูไหม ไป โอ้ดูรูปดิ ยิ่งใกล้ยิ่งหลอนขึ้นเรื่อยๆครับ อุ้ย ปิดเองได้ไง อะไรเนี่ย ฉัน รอเธออยู่ เฮ้ย ออกจากบ้าน อุ๊ย สำหรับ อามิน เฮ้ยกูจะไปไงอะ กูดักหน้าบ้านแบบนี้เลย เฮ้ย โอ้ยวิ่งครับ กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านโอ้ยตกใจ ออกจากบ้านครับโอ้ยออกจากบ้านออกจากบ้าน ออกจากบ้าน ไม่อยู่แล้ว โอ้ยเสียงมาเสียงมา ออกบ้านออกบ้านออกบ้าน ออกบ้านออกบ้าน เข้ามาทางไหนวะ ทางนี้แหละ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไหนวะ เข้ามาจากประตูไหนอะ อุ้ย ออก ไม่ได้ โอ้ย ออกจากบ้าน อยากกลับบ้านแล้ว ไม่น่ามาเลย หาเสียงร้องเหรอ โอ้ยยังจะหายเหรอ โอ้ย เสียงเนี่ยนะ ไม่อ่าน ช่วยพวกเราด้วยกุญแจ อยู่บนทีวี ฮะ ไอ้เกียร์อะไรแวบๆวะ ไปครับกุญแจบนทีวี เฮ้ยตุ๊กตาอยู่นี่ได้ไงวะ ไปห้องที่มีทีวีก่อน ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ นี่ไง บอกว่าหลุยมีชีวิตอยู่นะครับเธอให้เงิน 9.1 นะครับเหรียญเพื่อสร้างสไลเดอร์นะให้เธอในสวนหลังบ้านนะครับวันที่1ตุลาคมนะครับ2015นะครับสตีฟเป็นเพื่อนใหม่นะครับวัย9ขวบของฉันนะครับฉันสร้าง ชิงช้านะครับแล้วก็วันที่1เดือนธันวาคม2015นะครับแอนดู อะไรสักอย่างนะครับ3คนแล้วเหรอ เฮ้ยเฮ้ย กุญแจไหนอะ นั่นไง ทำไงอะ ในใจอยู่ข้างบนนั้นน่ะ เลื่อนโต๊ะได้ไหม เดี๋ยวก่อน ฉันเอื้อมหยิบไม่ถึงนะฉันต้องการเก้าอี้ เก้าอี้เหรอ เก้าอี้จากไหนวะเนี่ย โอ้โหหาเก้าอี้อีก เก้าอี้จ๋า นี่เก้าอี้อยู่นี่ อุ้ย เสียงอะไรวะ เก้าอี้เก้าอี้ เก้าอี้จ้า รีบไปรีบไป รีบไป โอ้ห้องแดงเลย เก้าอี้ หยิบได้แล้ว กลับขึ้นไปครับ โอ้ขนลุกเลยเนี่ย เด็กทุกคนถูกขังอยู่เหรอ ห้องไหนวะงงแล้วเนี่ย ยิ่งกูกลัวอยู่ด้วย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อุ้ยเงียบเจ้า เสียงเงียบเฉย ไม่ใช่ห้องนี้ ห้องนั้น ไม่ใช่ห้องไหนวะ อุ่นหลง อุ้ยรอยเลือดเหรอวะ รอยสี เอ้า มันถูกปิดไม่ใช่เหรอประตูอะใช่ไหม เขาบอกว่า ฉันก็จะตายในไม่ช้านะครับแต่มันก็ไม่ทำให้ฉันเศร้าจริงๆแต่ต้องการทำมันเป็นงานสุดท้ายนะครับเพื่อเชื่อมโยงกับเด็กๆนะครับให้พวกเขาอยู่อย่างสงบสุข งานสุดท้ายอะไรวะ ตามเลือดไปเหรอหรือไง ถ้ามันล็อกไปแล้วอะเอ้ยมันบังไปแล้วอะ ตามไปไหนอะ ลงข้างล่างไปแล้วครับ โอ้ย เสียงขนลุกว่ะ ไม่มองไม่มองนี่ไปดีกว่าตามรอยเลือดไปครับ ห้องนี้ โอ้โหข้างล่าง โอ้โหข้างบนก็แย่อยู่แล้ว โอ้ยเสียงใคร ใครกรอกหู ใครกระซิบ อะไรอะ พิธีอะไรวะเนี้ย มีโลงอยู่ด้วย อุ้ย ฝันแปลกๆถึงบ้านนั้นอีกแล้ว แต่พรุ่งนี้อามินจะลองไปดู ไปดูทำไมล่ะลูก โอ้โห ก็อย่างที่พี่อุ่นบอกครับ อันนี้ยังเป็น demo อยู่นะครับ ในเรื่องก็เหมือนว่าบ้านตรงข้ามเนี่ยเป็นบ้านร้างนะครับ แล้วก็อยู่ดีๆเนี่ยมันมีไฟติดไงทำให้เรานะครับอยากจะไปดูนะครับ แต่ดันไปตอนคืนนี่สินะครับ แล้วก็บ้านหลังเนี้ย เหมือนน่าจะเป็นคนโรคจิตปะจับเด็กๆนะครับ มาเหมือนว่าฆ่าใส่โลงไปปะทำตุ๊กตาด้วยนะ สยองมากนะครับ ก็ถือว่าน่ากลัวดีนะ ทั้งบรรยากาศครับ แล้วก็เสียงนะครับ ก็มาดูว่าคลิปหน้านะพี่อุ่นจะมีเกมอะไรที่น่าสนใจอีกนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่อุ่นด้วยเจอคลิปหน้า บ๊ายบายจ้า